กะซ่างแม่มึงเถาะ ชีวิตยังต้องทำมาหากิน <laughs> กราบสวัสดีแม่ๆ ที่รักทุกท่านนะคะ ชมรมผู้ใหญ่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ๆ ทั้งหลาย <laughs> โอ้ย ตาย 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 ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้ย เมื่อวานนะ เมื่อคืนนี้เนาะ เมื่อคืน ถ้าใครได้เห็นนะคะ นางแม่หมอลำสาวนะจ๊ะ ไลฟ์สดขายของเนาะ ไลฟ์สดขายของ บัดนี้มีคนเข้าไปเม้นหรือไปหยังละมั้ง ไปเม้น ไปแบบไปเว้าความจริงแล้วนางรับบ่ได้ นางของขึ้น วืดวืดวืดว่าซั่นนะ กะด่า ด่าผู้เพิ่นมาคอมเมนต์ไปว่าซั่น โอ้ย ตาย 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 สติสตังค์บ่อยู่กับเนื้อกับโตแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นบ้าเป็นบอ มื้อวานนี้คือสิเครียด เครียดหลายนะคะ เครียดจากกระแสนะคะ เครียด เครียดมากเนาะ เมื่อวานนี้ก็โดนอี ผอ. ใส่เรื่องทะเบียนราษฎร์ไปอีก <laughs> คือสิเคร่งเครียดซีเรียสหลายเนาะ เนาะหนูเนาะ โอ้ย ตาย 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 แหม มื้อวานนี่ก็องค์ลงไปนิดนึงนะคะ กะไม่รักษาภาพพจน์ไปเนาะ กลายเป็นว่าสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่น่ารักต่อสังคมอีกแล้วนะคะ สังเกตเลยว่าช่วงนี้นี่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไร ด่าหน้าไลฟ์สดบ่อยมาก สติหลุดบ่อยมาก เมื่อวานนี้ก็โมโหกลบเกลื่อนเนาะ <laughs> เฮาเฮ็ดอีหยังเฮาฮู้อยู่แก่ใจ <laughs> นี่ขนาดรู้นะเนี่ย คิดเบิ่งว่าถ้ามันบ่ฮู้นี่มันสิส่ำใดพี่น้อง เพราะเขาเข้าไปเม้น ความจริง รับบ่ได้ วีนใส่เขา วีนใส่เขา ควบคุมสติ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ นั่นแหละ โอ้ย จะแม่น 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 จั่งว่า นี่แหละเขาบอกว่า คนที่ไม่ยอมพัฒนาตัวเอง คนที่ยังหลงตัวเอง แล้วก็มีคนถือหาง มี FC ปัญญาอ่อนถือหาง FC กับอันผู้คือกัน คิดบ่ได้ อันไหนถูก อันไหนบ่ถูก FC นี่กับประสาทแดกเนาะ คิดบ่ได้อีหลีว่า เฮ้ย ทำไมคนเข้ามาด่าศิลปินกูวะ ศิลปินกูไปทำอะไรมา มันก็ไม่คิดเนาะ เออ หาไม่ได้ ศิลปินเจ้าของเฮ็ดหยังถูกเบิด ถูกเบิด ถูกเบิด เออ มันถูกในสายตาพวกมึงไง แต่มันไม่ถูกในสายตาของคนอื่น มันอาจจะไม่ถูกในสายตาของสังคม เออ เขาก็มีสิทธิ์แย้ง บัดนี้พอเขาเข้าไปเว้าเม้นบ่ถูกใจ โอ้ย ด่าเขาว่าซั่น วุฒิภาวะต่ำเนาะ โตแต่อายุ แต่วุฒิภาวะค่อนข้างต่ำนะคะ นี่ก็คือบอก คือเอาจริง ถ้าให้พูดจริงๆอะ รู้สึกว่านางเครียด เครียดหนักนะช่วงนี้ เพราะกระแสนี่หนักกว่าปีที่แล้วนะ บอกเลยนะ ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงเนี่ย เมษาเนี่ย เรียกได้ว่ากระแสปีนี้นี่หนักกว่าเดิม หนักเพราะว่านางอะออกมาแฉผัวเก่า แต่แฉก็ยังเป็นการแฉที่โยนขี้ให้คนอื่นอยู่ดี สังคมเขาก็แบบบอ ก็แบบ เออ ไม่มีอะไรใหม่อ่ะ มึงกะเว้าคือเก่า มึงกะบ่ยอมรับคือเก่า มึงกะโทษคนอื่นคือเก่า ก็คุยออกมาทุกเรื่องก็คือยังเห็นแก่ตัวอยู่ ก็ยังไม่ได้สำนึกผิดหรือรู้ว่าตัวเองทำอะไรผิดอยู่ดี คนในสังคมเขาก็เลยเบื่อ เบื่อ เอือม ก็เอือมมันแหละ แล้วก็ เนี่ยล่ะ ก็มันอยู่ในสังคมเนาะ เขาก็ได้ยินได้เห็นนั่นแหละ โอ้ สิว่าจั่งใดล่ะเนาะ แม่ๆ เนาะ คันนางบ่ฮู้โต นางบ่ตื่นจักเทื่อ ก็ผู้ใดก็ซอยบ่ได้ ซอยบ่ได้อีหลี ทุกวันนี้กระแสยิ่งแรงแล้วก็ เรียกได้ว่า วงนางก็ถอยลง ถอยลง ถอยลง การแสดงหน้าเวทีก็แย่ลง แย่ลง ซึ่งมันขาดหายความเป็นตัวนาง คือนางเป็นคนที่มีฝีมือ นางเป็นคนที่เก่งนะ เอาจริง เฮ็ดหมอลำมาตั้งหลายปี แต่พอมาปีเนี้ย คือการแสดงหน้าเวทีนี่แบบถอยหลังลงคลอง ถอยหลังอีหลี ถอยหลังแบบเอาคืนบ่ได้ เพราะว่าเขายังไม่ตื่น การแสดงหน้าเวทีมีแต่ไปจิ้นไปแบบ ไปจิ้นจนมันไม่มีอ่ะ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอ้ความหมอลำอ่ะ มันหายไปอ่ะ มีแต่ไปฮ้องเพลงจีบกัน หยอกกัน คือ มัน ไม่รู้สิ คนส่วนมากเขาไม่ได้อินอ่ะ คนส่วนหลายเขาบ่ได้อิน ก็เลยรู้สึกว่ามันนางมาไม่ถูกทาง มาไม่ถูกทาง แล้วก็ยิ่งฝืน มันยิ่งพัง พังไปอีก พังจนไม่รู้จะพังยังไงแล้วอะ คนเขาก็ออกมาวิจารณ์ คนก็ออกมาพูดถึงกันเยอะมาก แต่ก็ไม่ฟัง ก็ฉันจะทำอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เอ้า เอาคืนบ่ได้แล้ว เอาคืนบ่ได้แล้ว เอาคืนไม่ได้แล้วค่ะ มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเกินเยียวยาแล้ว พี่น้องเอ้ย เกินเยียวยา โอ้ย คือคนเราแม่งมันจะคิดไม่ได้เลยเหรอวะ คือพี่น้อง มันสิคิดบ่ได้เลยบ่ แบบ เอ้ย แบบฉันทำแบบนี้กระแสสังคมมาแบบนี้ เฮ้ย ฉันต้องเปลี่ยนไหม ฉันต้องปรับไหม อะไรเงี้ย เออ โอ๊ย ตาย แล้วยิ่งมาทำพฤติกรรมแบบ โอ้ย ด่าผู้นั้นผู้นี้หน้าไลฟ์สดอีก มันยิ่ง เขาเรียกว่า สังคมก็แฮ่งแต่สิแบนนางอีกเด้บัดนี้ แบนไปอยู่จั่งซั้นล่ะ แบนแบบ เออ เนาะ แล้วติ่งล่าสุดก็มาเม้นแฉะผู้ใหญ่บ้านอีก มาแซะผู้ใหญ่บ้านว่าหน้าตัวเมีย ซึ่ง โอ้ อีเห็นไหม อีพวกติ่ง อีพวกติ่งนางกับมันสมองพอปานกัน ความรู้พอปานกัน เลเวลแบบ ความไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีก็เท่ากัน มาเม้นว่าผู้ใหญ่บ้านหน้าตัวเมีย ตัวเมียจักโมง คนหน้าตัวเมียก็คือคนเกาะผู้หญิง ผู้ใหญ่บ้านเขาเกาะผู้หญิงหม่องใด เออ เขามีแต่สร้าง เขามีแต่ให้ โอ๊ย เว้าแล้วก็สูนพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งมื้อนี้สิมีเรื่องอิหยังอีก รอเบิ่งกันพี่น้อง <laughs>